ผลการเยือนรัสเซียและการเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนรัสเซียสมัยพิเศษระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเดินทางเยือนรัสเซียอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ตามคำเชิญของนายกรัฐมนตรีรัสเซีย ซึ่งถือเป็นการเยือนของนายกรัฐมนตรีไทยครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปี และได้รับการต้อนรับจากฝ่ายรัสเซียอย่างสมเกียรติ ผลการหารือในลักษณะคณะรัฐมนตรีย่อยร่วมมีดังนี้ สองฝ่ายเห็นพ้องที่จะเพิ่มมูลค่าการค้าเป็น ห้า เท่าหรือหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐภายใน ห้า ปี ฝ่ายรัสเซียสนใจซื้อสินค้าเกษตรจากไทย เช่น ยางพารา ขณะที่ไทยสนใจซื้อยุทโธปกรณ์และอุปกรณ์บรรเทาสาธารณภัยจากรัสเซีย เช่นเครื่องบินดับไฟป่า ไทยยินดีเป็นฐานการผลิตและประตูสู่อาเซียนของรัสเซีย ขณะที่รัสเซียยินดีที่จะเป็นศูนย์กลางการค้าและการลงทุนของไทยในสหภาพเศรษฐกิจยูเรเซียหรือ อี เอ อี ยู และไทยขอบคุณรัสเซียที่สนับสนุนการจัดทำ เอฟ ที เอ ไทย อี เอ อี ยู ในอนาคต รัสเซียพร้อมเสริมสร้างความมั่นคงพลังงานให้แก่ไทย และไทยพร้อมที่จะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงด้านอาหารให้แก่รัสเซียด้วย ไทยเชิญชวนหน่วยงานด้านอวกาศของรัสเซียมาจัดแสดงนิทรรศการอวกาศในประเทศไทย เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทย และสนับสนุนความร่วมมือระหว่าง สวทช กับศูนย์นวัตกรรม สโกลโคโว เพื่อสร้างความร่วมมือด้านสตาร์ทอัพ ในด้านการท่องเที่ยว การบินไทยจะเปิดเที่ยวบินมายังมอสโกอีกครั้งในปลายปีนี้ โดยฝ่ายไทยเสนอให้มีการเปิดเที่ยวบินตรงระหว่างนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กถึงเชียงใหม่และภูเก็ต ซึ่งจะช่วยเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวระหว่างกัน สองฝ่ายเห็นพ้องกันจัดกิจกรรมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตไทยรัสเซียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในการนี้ นายกรัฐมนตรีสองฝ่ายได้เป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลงทั้งสิ้น สิบสี่ ฉบับภายหลังการหารือ นายกรัฐมนตรีรัสเซียได้พานายกรัฐมนตรีและคณะเดินชมสวนสาธารณะอย่างเป็นกันเอง และเดินมาส่งนายกรัฐมนตรีที่โรงแรมที่พักด้วย นอกจากนี้ นายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานในพิธีเปิด Thai Russian Business Dialogue โดยเชิญชวนให้นักธุรกิจรัสเซียมาลงทุนในซูเปอร์คลัสเตอร์และเขตเศรษฐกิจพิเศษของไทย ต่อจากนั้น นายกรัฐมนตรีได้เข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนรัสเซียที่เมืองโซชิเมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวาระครบรอบ ยี่สิบ ปีความสัมพันธ์อาเซียนรัสเซีย ผลการประชุมมีดังนี้ อาเซียนสนับสนุนรัสเซียให้มีบทบาทที่สร้างสรรค์มากขึ้นในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่มีอาเซียนเป็นแกนกลาง ที่ประชุมเห็นพ้องที่จะเน้นการรับมือกับภัยคุกคามความมั่นคงรูปแบบใหม่ โดยเฉพาะอาชญากรรมข้ามชาติ การก่อการร้าย ความมั่นคงด้านอาหารและพลังงาน รวมทั้งการบริหารจัดการภัยพิบัติ โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวสนับสนุนบทบาทของศูนย์แพทย์ทหารอาเซียนที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย และส่งเสริมให้อาเซียนและรัสเซียขยายความร่วมมือในการต่อต้านยาเสพติดร่วมกับสำนักงานปปส.อาเซียน นายกรัฐมนตรียังได้พบหารือทวิภาคีกับประธานาธิบดีรัสเซีย ซึ่งบรรยากาศการหารือเป็นไปอย่างอบอุ่น โดยฝ่ายรัสเซียแสดงความเข้าใจสถานการณ์การเมืองไทย ทั้งนี้นายกรัฐมนตรียังได้กล่าวเชิญประธานาธิบดีรัสเซียเยือนไทยในช่วงเวลาที่สะดวกด้วย และขอให้ฝ่ายรัสเซียส่งหัวหน้ารัฐบาลเข้าร่วมการประชุมสุดยอด เอ ซี ดี ที่จะจัดขึ้นในเดือนตุลาคมปีนี้ นายกรัฐมนตรียังได้หารือกับประธานาธิบดีเมียนมา โดยได้หารือในประเด็นดังนี้ ความร่วมมือโครงการทวาย การแก้ปัญหาบริเวณชายแดน การเพิ่มมูลค่าการค้าชายแดน ทั้งนี้ฝ่ายเมียนมาขอให้ไทยดูแลแรงงานเมียนมาที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยด้วย การเยือนรัสเซียครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดในระดับทวิภาคีและพหุภาคีของไทยกับรัสเซีย ซึ่งสามารถผลักดันความเป็นหุ้นส่วนความร่วมมือของทั้งสองประเทศอย่างเป็นรูปธรรม และถือเป็นการเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของความสัมพันธ์ที่แข็งแรงและก้าวเดินไปด้วยกันอย่างมั่นคงต่อไป